รู้สึกรู้สึกเหมือนมาผิดงานครับ
มาเตอร์น้องขอย้ายกำเนิดเดี๋ยวผู้ใหญ่กำลังมาเจ้า
โอ้
สนุกมากครับวันนี้ครับแต่เราเพิ่งมาถึงครับสนุกมาก
เอา
ไม่
จิบขี่ใช่ไหม
ตกใจเบิด
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่งาน Lamphun Camping ครับ งานจัดขึ้นที่สะพานขาวทาชมภูครับอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับ งานจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมครับ เวลาเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงยันสองทุ่มครับโดยภายในงานจะมีการเล่นดนตรีสดนะครับร้านนั่งชิลๆครับ ร้านสินค้าโอท็อปต่างๆ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ และวันนี้ก็เดินทางมากับทีมงานแว้นจนดากด้านเหมือนเดิมครับ วันนี้เราเดินทางมาด้วยกันทั้งหมด หก คันครับ มี เอ็ม เอ็กซ์ คันหนึ่งครับ Forza สอง คันครับ X-Max สอง คัน และก็ แซด เก้าร้อย อีก หนึ่ง คันครับ
คือส่งเป็นงานน้อยๆสมปอง คือส่งมีร้านขายของน้อยๆ ในงานแคมปิ้งเขาอะ คือว่าแคมปิ้งอหย่างแคมปิ้ง
เป็นงานเรียน
อยากให้เห็นนี่จักรยาน ในนั่นคือเป็นอหย่างแคมปิ้งอหย่างลำพูนอย่าง ตัวเขาหรือเปล่า
นะครับ คือพอมาถึงก็ ออกอาการงงๆหน่อยครับ กับชื่องานกับ โปสเตอร์ที่เห็นตามเพจครับ
เดินสำรวจพื้นที่ ตีกอล์ฟบ่ตีตีกอล์ฟบ่เฮาสมพง รู้สึกรู้สึกเหมือนมาผิดงานครับ <laughs> คุณหลอกดาว เสด็จเป็นไงขับรถเด้อ
ไม่ได้หมอกมันไม่ได้เข้าทาง
มันสั่นไหมสั่นไหม
หมอกมันไม่ดี ซื้ออยู่
ฝั่งนู้น
เขากำลังมา
เอาทำไมนี่ทำไมมันไอ้นกนี้ทำไมมันกระดิกได้นะสีชมพูสี่ตัวเนี่ย
บ้าไป
เอ้าดูดิตัวลุมตัวริมสุดมันกระดิกนะ
มีโดรนด้วย
อ๋อมีนกมีนกอยู่ฝั่งนู้นสนามกอล์ฟก็นึกว่าเขาตีกอล์ฟนะตอนแรกเดินมาไม่ได้ดู เอ้าฝั่งนี้ก็มีร้านค้านี่
อ๋อข้างล่าง
ไปย่างก่อนก็ได้มันแดดไหม อันนี้ให้นั่งกินเลยนั่งกินข้าวเฉยๆหรอไม่เห็นมีเครื่องดื่มเลย
น่าจะไม่ขายนะครับเครื่องดื่ม
และสำหรับโซนฝั่งนี้ครับจะเป็นร้านขายของสำหรับ นักวิ่งครับหรือว่านักปั่นจักรยานครับของแต่งจักรยานหลายๆอย่างครับ
พามาดูงานแคมปิ้งครับเหมือนหลอกทีมงานมา นั่งนั่งดูนกนะ <laughs> ยิ่งนะเอาโต๊ะมาตั้งอย่างนี้เนาะตั้งเป็น ฮะ
เขา
โอ้ นกขาว แข่งกันยังไงแข่งกันยังไงเหรอ
บินวนหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ใช่เห็น
เพื่อนนกขาวดี มันนั่งอยู่นี่มันจะเอาไหมเนี่ย
พนักงาน
ลองเบิ่งบรรยากาศก่อน
มาเตอร์น้องขอย้ายกับเธอเดี๋ยวผู้ใหญ่กำลังมา เบียร์เจ้าเบียร์ไอ้เบียร์เบียร์
ครับครับขอโทษครับ มันเอานะ มาทำมันนี่บ่ ไปเจ้าล่ะหาบางนั่งเจ้าล่ะ ตองตอง
เอาฟางมานี่ก็ได้
เอ็มเอ็มเอ็ม
ยกยกมาสักก้อนหนึ่งก็ได้ เอามาก้อนหนึ่งเนี่ย
นั่งหน้าเวทีครับ เป็นไงครับงานแคมปิ้งครับ
สนุกมากครับวันนี้ครับแต่เราเพิ่งมาถึงครับสนุกมาก
เอา
ไม่
จิบขี่ใส่หัว
ขี่สีหัว
โอ้นกตัวใหญ่เลยวะ แก้วนกแก้ว ไอ้หัวใหม่เนาะ มีคนมาก็บ่มีคนเนี่ย
ข้างหลังไอ้พัดลมอ่ะ แยกตาออกไปฝุ่นเต็ม
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาดูงาน แคมปิ้งลำพูนครับ เดี๋ยวจะมีโปสเตอร์ขึ้นให้ดูนะ งานน่าจะใหญ่พอมาถึงมันไม่เป็นอย่างที่คิดครับ เดี๋ยวรอดูครับ สินค้าโอท็อปครับ บรรยากาศภายในงานครับ มีร้านค้าแล้วก็มีวงดนตรีครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ มีที่นั่งสังสรรค์นิดนึงครับ พ่อค้าแอบกระซิบมาว่าไม่ใช่แค่ ลูกค้าที่โดนหลอกพ่อค้าก็โดนหลอกด้วย <laughs> นึกว่าจะงานใหญ่ แต่ก็พบกับบรรยากาศสบายๆครับ บรรยากาศครอบครัวครับมานั่งดื่มนั่งสังสรรค์กันพบปะกันเพื่อนฝูงครับ
และในส่วนนี้เองครับเป็นการเตรียมงานสำหรับวันที่ ยี่สิบหก มีนาครับ ซึ่งจะมีการวิ่งมาราธอนแล้วก็ปั่นจักรยานด้วยครับ
นี่เปิดไฟแล้วนี่ เสียอย่างเดียวครับมีที่นั่งน้อยนิดนึงครับ ผู้คนกำลังทยอยมาครับ นี่ก็มีโซนร้านค้า
และนี่ก็คือบรรยากาศภายในงานลำพูนแคมปิ้งครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ